เอาอันนี้แนะนำหมอลำปานตะวันเพ่งไพจันทร์เอาเออ เอาบ่แม่นลูกข่อยดอกมันคือข่อย ลูกเมีย เอาตบมือสวดๆเนาะ เขาว่าเสื้อบักตองบ่ฮอนโดนไก่กกเสื้อบักบกบ่ฮอนโดนไก่เงาแนวตาหน่อยมันก็หน่อยตัวเนาะไปตาใหญ่ข่อยก็ว่าดูคนขังเฮือนโดดเดียว <laughs> เพราะว่าข่อยไปล่ำดูปานนั้น
เสื้อบักตองบ่ล้นไก่กกนะแม่เนาะ เราเว้ากะถือความเล่า เธอนาจะเยาเจ้าว่าเจ้าอย่าว่าเสื้อบักตองบ่ล้นไก่กกด้วยเด้อ <laughs> เอา มอบให้อีนางปันตะวันล่ำเบิงลูกหลา
จังว่าต้นเอ๋ยต้นเจ้าผู้ต้นตาลกอเอ๋ยต้นน้อยตาลกอ จากแม่นเสียงไผโนมาจอแจจริงจัง บ่จากหยังต่อหยังถามมาหลายอย่าง เว้าแปลกแปลกต่างต่างสร้างยองสร้างเย้ยว่าอยากขอเป็นเคยมาเฮือนเลี้ยงแม่ ถามขึ้นมาหลายบ่อนบ้านเกิดเมืองนอนเกินอ่อนซ้อนแน่นอสิเอาน้องสันบ่พออีนางเอ้ย เอ้ย เอ้ย มื้อนี้ ฟังเสียงสายจ่าตานปันน้ำตาลบันทินสิวกินแล้วจนหยิกคิ้วเบิ่งเล่าหิวแลนเมือ หวานเหลือเฟือพ่อใส่น้ำตาลใสสดชื่นหวานหมดคืนหอดแจงหวานแต่เศร้าหอดมือแรง หวานแห้งแห้งเป็นเสียงอายใส่หมอลำไม่ใหญ่หยอกเสียงเพื่อนบอกว่าคอยหวานจ่อยจ่อยกว่าน้ำตาล ฟังไปมานั่งจนยานมันยาหลายเหลือกะตาย่านได้เอาใส่กะซาขังไว้ใส่กะเสือย่านแต่ ตัวกินเฟอหมดแล้วสิหาแนวมาว่ากินก้อยไปอิ่มแล้วยันมีมาอาคีนี้ คันเว้าอีหลีเอาอีหลีกะสิไข่อยู่ดอก ยานมาตัวจัดตอกบ่มัดกะหน้าแรงตัวหักแห้งแห้งเดี๋ยวไปหาผู้ใหม่ เห็ดพ่อปานเสียงเหมียงมาตัวกินต้มไก่ของแม่ยาวางวางแกะมากะละสิวางวันลงเต็มถุง กินแล้วเต้นดงดงเต้นดงดงเข้าป่าไปเลยหนีไปอย่างเสยเสยบ่มามองเก่า มองเก่าบ่มามองเก่ากินต้มไก่ยาเฒ่าโอ้ยนอเจ้าก็สร้างเป็น ญาติใส่มาตลกเล่น เห็นของหวานของเข้าเพื่อนอยากเจ้าเขาใส่เห็นผู้สาวนางไก่อยากเป็นไข่ป่วยปี เมาจังสันจังสี่ให้จิตมีใจวอนพ่ออยากซ่อนมือบายกายแขนขาเหนียว พ่ออยากเที่ยวตำสมแม่ก็มักย่อมใบลนตัวเขาปลาขี่อ้นเบิ่งน้ำซอยทั่วโต แนวว่าไส้คนโกเบิ่งต้นโตก็เกินหมู่ว่าท่าที่กระเจ้าสู้สิเป็นคนหูอยู่บ่นอ คือมาทำเสือกสอทำหานอก็คะแนง เบอร์ซุ่มแซงเศร้าดอนอยู่เขตค้อนพระเพ่งไต ถามหาใบหากาดเฮือนสั้นมันเคยอยู่ถามหาปูญาเถาก็เข้าเราตะกุล ถามหาบ้านเกิดคุณว่าน้องเกิดอยู่ทางใด ไผคุ้มครองคอยรักษาบอกไม้มันเกียง ปากสำเนียงเสียงไตเว้าแนวใดไผกะจือถือว่าคนภาคใต้ไอขึ้นกะจือกัน นี่ลา ปันตะวันบอกสันๆเล่ามันบ่ลืมลง พ่อแม่คงกระเสริมสุขอยู่สบายดีด่วน มีทั้งสวนเนื้อพร้อมเพียงพอหมดสู่อย่างเพียงแต่หาคู่สร้างบ่ทันใดดังเขา ดังเขาบ่ทันใดดังเขา
คำโบราณว่าเบิงสร้างให้เบิงหาง เบิงนางให้เบิงแม่ แต่ว่าอีนางนี่เป็นลูกหมอลำ เบิงนางให้เบิงพอ เจ้าต้องเฮ็ดคือพอเจ้าได้เด้อนางเด้อ พอเห็นพอจะลำสิ่งเด้าเก่งเก่ง <laughs> คันเฮ็ดคือพอจังสิย่องว่าลูกพอ
ถ้าจริงใจบอกเจ้าให้มาสู่มาขอ หาบกะท้อมานำ ใส่คำมาพร้อม นางยินยอมสิเอาแท้กระเป๋าแปรข่อยบอกเกี่ยวคันทองกระเที่ยวนางโอนตนโยนให้แม่นสิเอาแต่ว่าคันสิเอาต้องมีคำมามัน หนึ่งคำสัญญานั้นสองดองพ่อแม่ สองสัญญาต่อเท่าแก่ปะมุกปะทานกะจังคอยจัดงานพิธีตกแต่ง จากนั้นมีส่วนแบ่งเจ้าโคตรวงศาขันสมบัติสมมาโคตรวงสองฝ่ายสองฝ่ายโคตรวงสองฝ่ายมีความหมายถือต้องสัญญาหักไอ้น้องหักพ้องใดอีหลี กะให้ฟ้าวมาแต่งสาตีอย่าสุเว้าเด่นเด่น สุภาษิตเพิ่นว่า ถ้าเจ้าเว้าลินดินบ่เห็นสินลูกเขาสิบ่เห็นลาบเท่าใส่หมากดินใหม่ สีบ่เห็นห้อยไก่ห้อยกวงห้อยมังบ่เห็นทั้งต่อตุ่มสุมันอ่อนปงแหนง สีบ่เห็นห้อยแข้งตอนแกงปลาขาว ถ้าว่าเจ้าบ่เฝ้าให้มาสู่มาขอกะไลแต่รอผู้ล่อรอบ่มาขอมาสู่ สิบ่เห็นทำป้าบูป้าบูหรือตุคำพี่สิบ่เห็นของดีพักซี่นานใหญ่ นานใหญ่พักซี่นานใหญ่ขั้นบ่ซื้อคอยบ่ให้สิแพงไว้เจ้าขาย เขาว่ายิ่งมักได้ผู้ใส่มักใด อยากเมื่อนอนเคียงไก่ใบเขียวให้จับใจสิแม่นหลายและน้อยบิลาข่อยสิว่าเอา ถ้าแม่นสองคนเฮาตกลงกันใด น้องกะสิยอมเป็นไผพอเจ้าไปเลยไอ้ายก็ต้องเป็นเขยแม่นั่งถือตอง ยามนั้นไอ้ายกับน้องสิได้ห่วมเฮียงกันสิได้เห็นสวรรค์เวียงจันทาลา สีเห็นถ้วยข้าวปาดถ้วยข้าวปาดบ่หรือข้าวนมปังแล้วแม่นอีหยังหยังหยังสิหมอเว้นเข็นส่ง สีหมอบหน้าเป็นธงให้สายขาดสายไทยสิเปิดฟ้าละไงไขประตูเล่าเขา ขั้นมีเขามีเขามีเขาสิสนุกสบายสั่งเอาลูกยิ่งใส่ไล่ลายขนาด ทั้งสั่งประเทศชาติหุ่งเฮืองศรีวิไลพร้อมกับยุคสมัยเมืองลาวก้าวเล่นก้าวเล่นเมืองลาวก้าวเล่นชื่อเสียงเพนคืบหน้าเจริญกาแก่นแข็ง ยามแลงหรือว่ายามเศร้า ยามแลงหรือว่ายามเศร้าน้องลุกหนึ่งเขาเจ้าลุกหาปลา ดักสอนสนแงงแก่ขาได้ปูได้ปลาเอามาต้มมาแกงแพ่งกันนอนอไซไอพีแพ่งกันนอนอไซไอพีได้ผัวดีมันสร้างทั้งน้องกระสวงใจ หากได้สมดังคำจา หากได้สมดังคำจาสองเฮาสัญญาจะหักกระซัววันตายนางกับอายยิ่งไส้ทางคู่นางกับอายยิ่งไส้ทางคู่อยู่น้ำกันหอดเท้าสมความเบาอีหลี อีหลีสมความเบาอีหลีไล่ผัวดีเมียแพงนวลลืมแจ้งกับบ่ว่า น่าสา
ยเอ้ย
ซอยซอย นกทีทีบินขามกกบักกอ หนาคือพอแต่ของโตนคือแม่ อันนี้กับว่าซอย
แล้วก็หยอกเอาเราเมียเราเองเนาะ บตีเรา เอาเอาอีกก่อนหนึ่งจึงฟังเราอีก
ถ้าที่จะเขาไปต้มมือ
จะเงาว่าพวกเอ้ยผู้เจ้าผู้พัวดอกหาด สาวนางปานตะวันสิให้แต่งจักบาทนี่จักหมื่นจักแสน ตีเป็นแหวนทองคำเสียวน้ำจักกิโลสิหอบโยมาแต่งบ่แพง นา เอ้ย เอ้ย เมื่อนี้อากาศสีใสแจ้งเยื่องแสงใสสง่าส่องลงมาภาคพื้นภายใต้มนุษย์คน เบิ่งสาวปานตะวันสั่งมางามเหลือล้นขาวดนบ่ดำด่างกระต่ายต้องสองขางจนตาค้างคอยมอง ปีเหียบเหมือนนางนาดน้องงามของบอกเคยเห็นปานพระจันทร์วันเพ็ญและเด่นดีดวงแจก ผู้บ่าวแย่งแสวงให้หายใจจนบ่ลงจนสวงวิ่งย้อนใจสะท้อนเท้าทวง ไผมาเห็นก็แม่นท่วงจนลืมงวกเงยแงนจับดึงแขนว่าเมื่อเมื่อก็ลากเลือแนมนอง พี่หมอลำก็แง่ง่ายขี้กายจังบ่อยู่นักก็มูพวกเพื่อนจนใจเคลื่อนโคนคอน หักบ่หักจนอยากฟอดอยากเปื้องปอนใบแขนอยากเอาแหวนมาจำนานายคำบ่ทันซื้อ คอยว่า อดถ้าจักเจ็ดมือบัดไส้ลือลำเด่นซื้อเสียงเพี้ยนเพื่อนจ้างคำหางบอกว่ามึง จักสลึงตำลึงน้องให้คำใบอ้ายแต่งสื่อห้อยหงายห้อยแข้งราคาแพงงอดลานบอกเคยยานวันไหว วันไหวบอกเคยยานวันไหว บัดนี้หมอแค้นจดไว้ไว้ยาสุไดสักษา ข้าวสมัยเก่านาลำซาสิบอกคือเลยสิยกสองมือฟอดแดฟอดแดน ฟอดแดนนี่ฟอดแดฟอดแดนเตือนหมอแค้นทอนั้นพลันจอนนอนลม บัดนี้คู่เข้าขึ้นในสมนี่กับหมอลำนังบ่ต้องเฝ้าต้องฟังนี่คือพวกนักเลงอาวุธบ้านเฮาเองไอ้คอยยินคอยยำขั้นใจห่อนแต่ว่าคำเด็กหน่อยสิแนมเห็นสิว่าหัวกะเล่นไปสนหูยามคำยามคำไปสนหูยามคำเมาแต่ลูกแต่คำเมาแต่กำทอน้อยจนเด็กหน่อยสองเห็น มือนี้หัวใจสักกะเส้นมันลดเต้นตึกตึกนางเอ๋ยมันลดแน่นดึกนึกนี่หนักหน่วงส่วงในย้อนว่าแนมเห็นไผกะบ่คือเห็นนอกบาหาดปีแนมเห็นน้องหัวใจสองสามแบ่งปานสดแกงขอดหมอมะคองพอตอนนัวแนมเห็นจืนเห็นขัวอยู่เฮือนขัวคือสีแสบเกินนัดแจบกระดัดเมียนมัดดีกระดอฟ้าหมอหอมบ่ไข่คอยว่าไหมบ่สมมอนบ่สมมอนมันยากย่อใส่ปากเยื่อไหนเกลือได้ก็บ่กินหมายว่าคอยฮักเจ้าจนเป็นวินจนเฮือนปินควงพวงเบิ่งสาวปานตะวันน้องคือบ่เป็นห่วงนำสู่คู่ข้องหรือตีผมข่อยยองไก่ย่องไก่ยังเลี้ยงแม่นว่าหรือตีหนาบ่เกี่ยงเคียงน้องผัดแหงซ่าหรือตีศพข่อยหน้าฮักคันหน้าผุนแหงใหญ่แหงใหญ่คันหน้าผุนแหงใหญ่ตีบอนไดน้องแก้วคันตีแขวพี่สีทูแน่มาพอมันก่อนไว้ว่าเห็นนะว่านางเจ้าสู้อย่าตีหมูเป็นลายบาดว่าสายเดินกายอย่านายมังเหม็นเพียอายนี่แนวน้ำเหี่ยบ่สมแล่นได้แต่แลนมาเห็นแหวนอยู่ห่างสตางซื้อหากบ่มีว่าจังไดคนดีผู้สีสวยสะอาดหรือสาววิสุดาขั้นแม่นายมักเจ้าสิให้แต่งจักบาทจักบาทนี่จักหลีจักหุนหรือเสียวแต่บุญย่อมือสาธุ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 นั่งตอบหมอบแล้วคู่ข้านเข้ามาหาน้องสิเอาราคานี่ทอได้น้ำบายราคาแก้มเบื้องซ้ายเสียวสั่งจักตัวราคาแก้มเบื้องขวาเสียวหัวจักคอกบอนโนดต้นคือมากอกสิว่างออกจักแสนบอนโนนมาข้อแล่นสิแลนขึ้นจักหมื่นข้าทอได้กับบ่ตื่นถ้าว่าหากหวังข้อง่ายสิกลับเมื่อบ้านไปขายเฮืออีจองของพ่อเท่าใหญ่ขายหอดหน้าสามไม้ขายไก่เจ็ดโตไปขายหาดดอนโคพุนโสตายมาแต่งมาแต่งพุนโสตายมาแต่งย้อนว่าอายมาแข้งแข้งเท่าใดก็บ่เว้าสิเอาเจ้าอีหลี คันแม่นะให้เจ้าบอกมาตีเสียวน้ำจากลานพ่อแม่อายอยู่บ้านสิเกียมเนื้อเกียมตนงานวิวาห์มงคลนี่คู่สมรสใหม่เพิ่นว่าต้องขาเป็ดขาไก่ขางัวขาควายให้สมเกียรติคนสวยเพื่อเป็นลูกไผ่ยาให้สิบบ้านเพิ่นซาหาบ้านเพิ่นลือแต่งให้คือข้าวกี่ประเพณีฮีตเก่าไขความปากผู้เฒ่าให้ความเว้าเพิ่นหลายเพิ่นหลายให้ความเว้าเพิ่นหลายพี่สายสิขอไก่ก่อนน้องพี่สายสิขอไก่ก่อนน้องถ้าแม่นเว้าถือต้องอายสิกลับคืนมาราคาน้องสิเอาจักแสนอยากได้เป็นแหวนก็แล้วแต่หัวใจปันใดข้าน้องสิตกลงอายมีจุดประสงค์อยากได้น้องคนดีงามแนวนี้บ่ตีนางจักอย่างงามแนวนี้บ่ตีนางจักอย่างบ่ป๋าเป็นละแม่ห้างอ้อยวางให้แก่ไผอายอยากได้ผู้เนื้ออุ่นคนดีมีเงินคำพี่สิหามาไว้ให้ขวัญละใจละน้องพี่ตลอดชีวิตนี้บ่มีเตืองต่อไผต่อไผบ่มีเตืองต่อไผสีหน้านวลคนอ้วนพองใหญ่นักเลงยา
หนึ่งสองสาม